สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาประวัติศาสตร์อีกแล้วนะคะ เรียนรู้อยู่บ้าน เรียนรู้แบบสบายๆ สไตล์ครูส้มมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องความหมายช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะมีบทความตัวอย่างให้เรามาเรียนรู้กัน สนใจขึ้นมาหรือยังคะ การใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสาร การนับช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทำให้แบ่งช่วงเวลาได้ถูกต้อง และเข้าใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ดีขึ้น เรามาเรียนรู้เรื่องทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษกับไปกับคำถามแบบนี้ดีกว่านะคะ คำถามแรก ปีปัจจุบันนี้ตรงกับพุทธศักราชและคริสตศักราชที่เท่าไหร่คะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ปีนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีคริสตศักราชหรือปีคศสองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ และปีปัจจุบันตรงกับทศวรรษที่เท่าไหร่คะ ทศวรรษ ก็คือ หนึ่ง ทศวรรษเท่ากับ สิบ ปี ปีปัจจุบันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ๋อ แต่ครูที่ครูบอกไปแล้ว ทศวรรษเขานิยมใช้กับปี ปีคริสตศักราชนะคะ ปีนี้ปีคริสตศักราชที่ สองพันยี่สิบ ก็คือเป็นทศวรรษที่ สองพันสิบ นั่นเองค่ะ ปีปัจจุบันตรงกับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะนักเรียน พุทธศตวรรษคิดยังไงคะ ก็คือ หนึ่ง ศตวรรษเท่ากับ หนึ่งร้อย ปี พุทธศตวรรษก็คือนับจากปีพุทธศักราช ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับพุทธศตวรรษที่ ที่ ที่เท่าไหร่คะ ที่ ยี่สิบหก นั่นเองค่ะ เก่งมาก ถูกต้องค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ปีปัจจุบันตรงกับคริสตศักราชที่คริสตศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ศตวรรษ หนึ่ง ศตวรรษเท่ากับ หนึ่งร้อย ปี ปีปัจจุบันก็คือเป็นปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ เท่ากับเป็นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ ถ้าปีปัจจุบันตรงกับสหัสวรรษที่เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ปีปัจจุบันนี้เป็นสหัสวรรษที่ สาม ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่าครูมีบทความนะคะเป็นตัวอย่างมาให้ดู ศาลพระการจังหวัดลพบุรีตั้งอยู่ริมถนนรถไฟ เป็นเทวสถานเก่าของขอม สร้างด้วยศิลาแลง เรียงซ้อนกันเป็นฐานสูง ทับหลัง สลักเป็นรูปพระนารายณ์บรรทมบรรทมสินธุ์ด้วยศิลาทรายหนึ่งแผ่น อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ฝาผนังวิหารหลังเล็ก พบหลักศิลาจารึกแปดเหลี่ยม จารึกอักษรมอญโบราณ ที่สร้างเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยถ้าสร้างทับบนรากฐานเดิม ปัจจุบันศาลพระการยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจนถึงทุกวันนี้ ที่มาก็คือนิตยสารสารคดีนะคะ จากบทความนะคะ แผ่นศิลาทรายหนึ่งแผ่นอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก พุทธศตวรรษที่ สิบหก อยู่ในช่วงเวลาใดคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อยู่ในช่วงพุทธศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงพุทธศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ เป็นพุทธศตวรรษที่ สิบหก นั่นเองนะคะ อ่ะ ในบทความยังมีบอกว่า ศิลาจารึกแปดเหลี่ยม สร้างเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อักษรมอญที่สร้างขึ้น พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อยู่ในคศใดคะ คศก็คือคริสตศักราช จำได้ไหมคะ เราจะเปลี่ยนพศเป็นคศโดยการเอา ห้าร้อยสี่สิบสาม มาลบ จำได้ไหมคะ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ลบ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เท่ากับเป็นคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ข้อสามนะคะ คศ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ในช่วงพุทธศักราชใดคะ จำได้ไหมคะ เปลี่ยนจากคศเป็นพศก็คือให้เอา ห้าร้อยสี่สิบสาม มาบวกนั่นเองค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง บวก ห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งพันห้าร้อย บวก ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เท่ากับ สองพันสี่สิบสาม นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ พศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง พศ สองพันสี่สิบสาม นั่นเองนะคะ อ้าว มาถึงอีกหนึ่งตัวอย่างคำถามนะคะ ถ้าครูถามว่า มีโรคระบาดใดบ้าง เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งแรกที่นักเรียนต้องคิดก็คือคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ในช่วงเวลาใดบ้าง ใช่ไหมคะ คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คืออยู่ในช่วงเวลาปี ปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ โรคระบาดที่เกิดขึ้น ปีปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ ก็อยู่ในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วปีปัจจุบันมีโรคระบาดอะไรกำลังเกิดขึ้นคะ โอ้โห เก่งมากเลย นักเรียนตอบถูกทุกคนเลย โควิด สิบเก้า นั่นเองใช่ไหมคะ เกิดอยู่ในช่วงเวลาคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาดูประวัติศาสตร์ชาติไทยกันนะคะ อาณาจักรสุโขทัยเป็นรัฐในอดีตรัฐหนึ่ง ตั้งอยู่บนราบลุ่มแม่น้ำยม สถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว หลังจากนั้นราวปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง ได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาดขนลำพง เป็นผลสำเร็จ และได้สถาปนาเอกราชให้รัฐสุโขทัยเป็นอาณาจักรสุโขทัย และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ และเพิ่งถึงขีดเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆตกต่ำและประสบปัญหาทั้งจากปัญหาภายนอกและภายใน จนต่อมาถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในที่สุด จากบทความนะคะ นักเรียนจะเห็นคำว่าศตวรรษที่ สิบแปด หมายถึงปีพุทธศักราชใดคะ ศตวรรษที่ สิบแปด ก็หมายถึงปีพุทธศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองค่ะ จากบทความนักเรียนยังได้เห็นปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ด้วยอยู่ในสหัสวรรษใดคะ ก็คือสหัสวรรษที่สองค่ะ ถูกต้องค่ะ บทความต่อมานะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ หรือพระนามเต็ม กมลเต็งอันศรีอินทรบดินทราทิตย์ พระนามเดิม พ่อขุนบางกลางหาว เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง ตามประวัติศาสตร์ชาติไทย ทรงครองราชย์ตั้งแต่พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตราบจนเสด็จสวรรคตเมื่อพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ค่ะ จากบทความนะคะ คำถามแรก ทรงครองราชย์ตั้งแต่พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เท่ากับคริสตศักราชเท่าไหร่คะ อ่าใช่แล้วค่ะ คือเท่ากับคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ คำถามที่สองนะคะ ตราบจนเสด็จสวรรคตเมื่อพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ตรงกับศตวรรษใดคะ คำตอบก็คือศตวรรษที่ สิบเก้า ใช่แล้วค่ะ ผ่านมาแล้วหลายบทความหลายตัวอย่างนะคะ เรามาสรุปกันนะคะว่าทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา สิบ ปี โดยนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เป็นปีแรกของทศวรรษ และนับสิ้นสุดที่เลขเก้า การนับทศวรรษมักใช้กับปีคริสตศักราช ศตวรรษคือช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปี โดยนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เป็นปีแรกของศตวรรษ จนถึงปีที่ หนึ่งร้อย ใช้กับปีพุทธศักราชและปีคริสตศักราช สหัสวรรษคือช่วงเวลา หนึ่งพัน ปี โดยนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เป็นปีแรกของสหัสวรรษ ไปจนถึง หนึ่งพัน ใช้นับปีพุทธศักราชและคริสตศักราช แบบฝึกหัดท้ายบทวันนี้นะคะ ครูมีบทความเรื่องศาลพระกาฬ ให้นักเรียนอ่านและตอบคำถามนะคะ คำถามก็คือ พุทธศตวรรษที่ สิบหก อยู่ในช่วงเวลาใด อักษรมอญโบราณสร้างเมื่อคศใด คศ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ในพุทธศักราชใด นักเรียนน่าจะตอบได้นะคะ มีอยู่บนในตัวอย่างที่ครูสอนไปแล้ว เมื่อนักเรียนเข้าใจมีความรู้เรื่องการนับช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษแล้วนะคะ ทำให้นักเรียนสามารถแบ่งช่วงเวลาได้อย่างถูกต้อง และเข้าใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่เราพบเห็นตามบทความทีวีได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องสหัสวรรษ ศตวรรษ และทศวรรษกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้เรียนรู้อยู่บ้านสบายๆ สไตล์ครูส้ม ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ